เออจ้าจ้าจ้า ไลฟ์พูดต้องกล้าพูดด้วย เนาะช่าง
ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ เออมันมีข้อความเข้าไหม
น้ำมันแคนตาลูป
ก็ไม่รู้มันบอกว่าส่งมาจากเขามีคนรับแล้ว
คีคโล
โอเคโอเค
นี่นะครับสำหรับรถ สองจังหวะพอพูดไป
สวัสดีครับเข้ามาใหม่นะครับไลฟ์สดเมื่อกี้เน็ตตัดหลุดนะครับเพราะว่าแถวบ้านผมนะครับก็ช่วงนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ True เป็นอะไรไม่รู้นะครับอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับโทรไปที่ศูนย์ก็ยังไม่ เอ่อไม่มีพนักงานตอบรับนะครับยังโทรไม่ติดขอโทษด้วยครับผมเอ่อเปาเข้ามาแชร์ใหม่ครับเข้ามาแล้วแชร์ใหม่เลยครับวันนี้นะครับของแจกของแถมมาในตัวที่แถมนะครับหรือตัวที่ราคาถูกเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าใช้เป็นอย่างดีเกรดอย่างดีนะครับในตัวเป็นตัวแจกแน่นอน ถ้าลูกสาวมารีวิวคงจะขายดีกว่านี้เออมึงจ้องจะดูแต่ลูกสาวเนาะหมอนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวฟิล์มกับฟ้าจะช่วยกันรีวิวทั้งคู่แหละนะครับไม่ต้องห่วง นะ อยู่บ้านนะครับเราก็อยู่บ้านกันสภาพเป็นบ้านที่ยืนอยู่นั้นป้าข้างหลังอยู่ตรงประตูนั่น นะฮะ คืออันนี้เอาสาระนะครับเอาที่สาระเอาจริงจังกันหน่อยเอาจริงจังเลยคือ นะครับมีคนถามเข้ามาในแชทมีนะครับพี่ผมเอาตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหมอย่าลืมสิครับว่าชื่อเสียงผมเนี่ยนะครับ เราคนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมมาจากพื้นฐานพื้นเพแบบต่ำนะมาจากพื้นเพต่ำเป็นคนบ้านนอกนะคนบ้านนอกตัวดำขายของเพราะฉะนั้นสินค้าที่ผมจะขายนะครับผมคิดอยู่แล้วผมเนี่ยคิดคนแรกเลย เรามาจากบ้านนอกเรามาจากเด็กวัดเรามาจากพื้นเพไม่ดีเรามาจากกำแพงสูงเรามาจากคนที่เคยมีความผิดนะถ้าเราเอาของไม่ดีมาขายใครจะเชื่อถือเราถ้าเอาเราของที่ดีเท่าคนอื่นมาขายเอ้าเขาซื้อยี่ห้อนั้นก็ดีอยู่แล้วอ่ะเออ ใครจะซื้อเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดคือเราจะต้องหาสินค้าที่ดีกว่า เราจะต้องหาสินค้าที่เด่นกว่ามาขาย นะครับอันนี้คือความคิดของผมตั้งแต่ขายแรกๆเลยผมจะคิดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวบล็อกออกเลยคนที่ขอดูลูกสาวนี่ฮานี่ คือ เราต้องคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยเหมือนเอ่อ ถ้าเราเนี่ยเนื้อตัวไม่สะอาดพื้นฐานไม่ดีไม่น่าเชื่อถือความรู้ต้อยต่ำแล้วเรายังไปขายของต่ำๆขายของเกรดแบบไม่ได้อย่างเงี้ย มันมีแต่จะทำให้โดนอัดโดน กระทืบครับเพราะฉะนั้นผมคิดอยู่แล้วว่าผมเนี่ยจะต้องขายต้องสินค้าต้องโดดเด่นต้องดีเขาขายกันตัวนี้เขารับตัวนี้มาขายเราต้องสั่งตัวที่ดีกว่านี้มาขายนี่คือใจผมนะผมใจผมคิดอย่างนี้อยู่แล้ว ยิ่งในวันที่ผมทำของแจกเนี่ย ผมไม่ใช่เอาของที่แบบใช้ไม่ได้หรือเอาของแค่เกรดพอใช้ได้มาแจก ไม่ใช่ครับถ้าจะแจกผมต้องเพ่ผมบอกโรงงานบรรจุเลย บรรจุตัวนี้ เอาแมกนาโนตัวที่ดีที่สุดวันนี้ มากรอกลงใส่ขวดเล็กอ่า เพื่อที่จะแจกจะแถมนี่ผมคือสั่งอย่างนี้เลย ท่านบอกโอ้ยคุณแม่ทำไมไม่ลดต้นทุนทำไมไม่เอาตัวนี้พอแล้วเงี้ยแจกเนี่ยมันมันมันแพงบอกไม่ได้ถ้าเราอยากแจกเพื่อเอาชื่อเสียงถ้าเราอยากแจกเพื่อให้คนใช้สินค้าเราเยอะๆเราต้องเอาตัวที่ดีที่สุดแจก นะเพราะรถเขาไม่ได้ใส่รอบเดียวเขาไม่ได้เติมรอบเดียวคนหนึ่งคนที่สั่งไปใช้ที่ได้ของแจกไปไม่ได้มีรถคันเดียวในบ้าน นะเขาไม่ได้ถ่ายน้ำมันรถเขาออกมาคันหนึ่งไม่ได้ถ่ายมันเครื่องรอบเดียวเขาถ่ายเป็น สิบรอบบางคันเป็นร้อยรอบนะครับ เพราะฉะนั้นของที่เราจะแจกถ้าอยากให้เขากลับมาซื้ออีกถ้าอยากให้เขาเชื่อถืออยากให้เขาบอกต่อนะครับเราต้องใช้ตัวที่ดีที่สุดที่เราขายอยู่แจกขอวิธีการใช้ด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวแนะนำอย่างละเอียดเลย มาครับ ไปถามในเจ้าของดีแม็กข้างหน้าบ้านนี่มันเติมยังไปถามหน่อย ยังจะได้เติม จะได้รีวิว เติม
มะม่วง
อ่ะมาฟ้าเข้ามาลูกฟ้ามาเตรียมช่วยพ่อเทส ทีนี้วันนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ไลฟ์สดค้างไว้คือขวดนี้คนเห็นเยอะอยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วว่าดีตัวเนี้ย
เติมแล้ว
มัน มันได้รับการยอมรับอยู่แล้วไม่ต้องรีวิวมารีวิวตัวที่เราแจกมารีวิวตัวที่เราลดราคาคือตัวนี้ นะครับ แล้วตอนนี้คนที่โพสต์ลงหน้าเฟซว่าแมกนาโนดียังไงใช้แล้วเป็นยังไงมีสิทธิ์รับรางวัลนะครับรางวัลทั้งทองทั้งเงินสดทั้งข้าวสาร ทั้งแมกนาโนนะครับผมเที่ยวออนไปขอสปอนเซอร์มาจากคนนู้นพี่ครับผมอยากทำโปรโมชั่นแจกแมกนาโนให้ลูกค้าแจกรางวัลให้ลูกค้าที่รีวิวครับอ่าเมกเอาไป สามพัน เออเมกเอาไป ห้าพัน เอ้ยคนนี้มาหมื่นหนึ่งนะครับก็รวบรวมจากหลายๆคนมาที่เป็นผู้ใหญ่นะครับขอป๋า ใส่แล้วแล้วที่พังเหรอไม่เข้าใจไม่มีครับใช่ไหมครับไอ้รถที่พังมันไม่ มันไม่อยู่แล้วตอนนี้มันไม่อยู่แล้วไอ้คนมันพูดอ่ะมันโจมตีเสร็จมันไปแล้วมาแชร์กันดีกว่าครับผมมามาฟิล์มมาเข้ามาทดลอง นะการทดลองง่ายๆครับไม่ใช่เป็นแท็กติกครับผมใครก็สามารถทดลองได้นะครับกับอุปกรณ์การทดลองการเสียดสีตัวนี้